ลมหนาวเริ่มเข้ามาเหล่าบรรดาคนบันเทิงก็เริ่มจูงมือกันเปิดตัวรักครั้งใหม่กันแบบรัวๆ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวมเอา แปด คู่รักดาราคู่ใหม่ สวีทหวานเปิดตัวรับลมหนาวมาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มกัสเบล พีรกร ดาราหนุ่มที่เคยมีผลงานละคร ก่อนจะมีภาพเจ้าตัวไปอยู่ที่ต่างประเทศ โดยล่าสุดโพสต์ทำเซอร์ไพรส์หลังจากที่หนุ่มกัสเบลนั้นได้โพสต์ภาพเปิดตัวแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ พร้อมแคปชั่นหวานทำเอาเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์พร้อมร่วมยินดีกับความรักของหนุ่มกัสเบลนั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มนิกคุณาธิป หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เลิกลากับอดีตแฟนสาวรุ่นพี่อย่างสาวแตงโมนิดาไปพักใหญ่ หนุ่มนิกก็ได้เปิดตัวสาวสวยคนใหม่นามว่าลดา สาวสวยผู้มีดีกรีเป็นถึงนางแบบโฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศนั่นเองครับคุณผู้ชม มาที่คู่รักของนางเอกสาวแต้ว ณฐพร หลังจากที่มีข่าวออกมาให้แฟนคลับนั้นต้องสงสัยกันอยู่พักหนึ่ง สำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแต้ว ณฐพรและไฮโซหนุ่มประณัย ล่าสุดเป็นอันว่าเคลียร์หลังจากที่ทั้งคู่นั้นควงกันไปสวีทหวานดินเนอร์หรูด้วยกัน พร้อมอัปโหลดคลิปหน้าของอีกฝ่ายลงใน ไอ จี Story ของตนเอง เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวลง ไอ จี ที่ของหวานหลังอาหารยังไม่หวานเท่าความรักของทั้งคู่เลยนั่นเอง ต่อกันที่คู่รักของนักเขียนและพิธีกรหนุ่มหล่อชื่อดังอย่างหนุ่มสิงห์วรรณสิงห์และแฟนสาวอย่างมารีญา พูลเลิศลาภ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่โดนจับตามองถึงความสนิทสนมที่ดูหวานเกินพี่น้องของทั้งคู่ ล่าสุดสาวมารีญาได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มสิงห์รวมถึงคลิปวิดีโอสุดหวานขณะอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พร้อมติดแฮชแท็กว่า แฮชแท็กแฟนหวง แฮชแท็กแฟนหลับ แฮชแท็กแฟนคลับ ชัดเจนแล้วว่าคบกันในสถานะไหน ข้ามมาต่อกันที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหน่อง ธนาและแฟนสาวอย่างแพรวาณิชาภัทรหลังจากที่ปล่อยให้คาดเดาและเชียร์กันมาเป็นระยะ ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่นั้นกำลังสานความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อน โดยฝ่ายชายได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าสถานะตอนนี้กับแพรวานั้นคือแฟนกันนั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่คู่รักของนักแสดงสาวคนสวยอย่างสาวยิปโซอริกันตาและแฟนหนุ่มนอกวงการนามว่ามอสที่ล่าสุดนั้นสาวยิปโซได้พาฝ่ายชายไปทานข้าวกับครอบครัวและทำความรู้จักกับคุณพ่อและคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่ารักครั้งนี้ผู้ใหญ่ไฟเขียวหลังจากเปิดตัวรักหวานผ่านอินสตาแกรมไปเมื่อหมาดๆนี้เองครับคุณผู้ชม ข้ามมาต่อกันที่คู่รักของนักร้องสาวน้ำหวานลักษณภัคหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อของน้ำหวาน เดอะเฟซและแฟนหนุ่มอย่างไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์ที่ล่าสุดนั้นก็ได้ลงภาพคู่สุดหวานเปิดตัวแฟนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่คู่รักของสองนักแสดงร่วมช่องอย่างหนุ่มนัทอติรุจและนักแสดงสาวอย่างชิงชิงคริษฐาซึ่งล่าสุดนั้นฝ่ายชายก็ได้ถือโอกาสออกมาอัปเดตความสัมพันธ์เผยว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วที่ได้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันและสามารถเอาชนะใจสาวชิงชิงได้อย่างสำเร็จ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ